สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยเนื้อหาที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในภาควาโนะและก็เรื่องราวเกี่ยวกับคำสั่งเสียสุดท้ายของหนวดขาว กับคำทำนายที่โอเด้งได้บอกนะว่า อีก 20 ปีข้างหน้านั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งนั่นก็เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะน่าสงสัยนะว่าทำไมหนวดขาว เขานั้นถึงไม่เคยคิดจะไปช่วยเหลือวาโนะเลย จนกระทั่งเนื้อเรื่องในปัจจุบันนั้นก็ได้มีการเปิดเผยมานะว่า ไม่ว่าจะเป็นมาโกอิโซหรือว่าหนวดขาว พวกเขานั้นก็ต่างรู้ดีนะว่าโคสกิโอเด้งนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว ซึ่งอิโซแล้วก็มาโก้นั้นก็ได้คุยกันหลายครั้งนะฮะ เกี่ยวกับเรื่องที่พวกเขานั้นจะยกพลไปที่วาโนะ แต่ว่าถ้าเกิดมาลองคำนวณดูแล้วก็จะเห็นได้ว่า ถ้าเกิดว่าพวกเขาบุกไปวาโนะในตอนนั้น มันก็จะเกิดการตายและความเสียหายมากจนเกินไป แต่ว่าสุดท้ายมาโก้นั้นก็ได้บอกนะว่า ถ้าเกิดวันไหนหนวดขาวนั้นอนุญาตขึ้นมาเนี่ย มาโก้แล้วก็อีโซนั้นก็จะไปกับเอ็ดด้วย ซึ่งจากเรื่องราวในตอนนั้นมันก็จะดูมีเหตุผลพอสมควรนะฮะ แต่ว่าถ้าเกิดดูจากเรื่องราวก่อนหน้านี้มันก็จะมีเรื่องราวนะว่า โรเจอร์นั้นเคยมาพบหนวดขาวก่อนที่เขานั้นจะตาย และในตอนนั้นโรเจอร์นั้นก็ได้เล่าเรื่องราวทุกอย่างให้หนวดขาวนั้นฟังนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราฟเทลเรื่องวันพีซหรือแม้กระทั่งเรื่องราวเกี่ยวกับตระกูลดี และสิ่งที่ยืนยันเรื่องนี้นั่นก็เพราะว่า ในเหตุการณ์ในสงครามมารินฟอร์ดหนวดขาวนั้นก็ได้พูดออกมานะว่าวันพีซนั้นไม่อยู่จริง และถ้าเกิดว่ามีคนเจอวันพีซในตอนนั้นรัฐบาลโลกนั้นก็ต้องเจอกับสงครามใหญ่ ซึ่งจากคำพูดพวกนี้นั่นก็หมายความว่าหนวดขาวนั้นก็น่าจะรับรู้เรื่องราวนะฮะที่โรเจอร์นั้นรับรู้มาจากราฟเทลด้วยเช่นเดียวกัน โดยโคสกิโอเด้นนั้นก็เป็นหนึ่งในคนที่ไปราฟเทลมาด้วยนะฮะ และโอเด้นนั้นก็ได้จดบันทึกเรื่องราวต่างๆที่เขานั้นเดินทางไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับโลกใบนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับอาวุธโบราณ แต่ว่าเรื่องราวที่เป็นประเด็นที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคต ที่จู่ๆโคสกิโอเด้นนั้นก็ได้บอกนะว่า ในอีก 20 ปีข้างหน้าจะมีโจรสลัดมาที่นิวเวิลด์ และในตอนนั้นคนที่สามารถจัดการไคโดได้ก็จะโผล่มา และที่สำคัญที่สุดก็ยังมีการพูดถึงตัวละครของจอยบอยอีกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็น่าจะหมายความว่าหนวดขาว การที่เขานั้นรับรู้เรื่องราวต่างๆมาจากโรเจอร์ นั่นก็น่าจะหมายความว่าเขานั้นก็น่าจะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตพวกนี้เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นการที่หนวดขาวนั้นไม่บุกไปที่วาโนะนั่นอาจจะหมายความว่า หนวดขาวนั้นอาจจะรู้อยู่แล้วนะว่า ในช่วงเวลา 20 ปีข้างหน้าจะมีคนที่สามารถจัดการไคโดได้ และมันก็จะมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่น่าสนใจนะฮะ นั่นก็คือเหตุการณ์ในสงครามมารินฟอร์ด ซึ่งในเหตุการณ์ในครั้งนั้นหนวดขาวนั้นก็ได้พูดคำหนึ่งนะว่า ให้พวกลูกๆของเขานั้นสนับสนุนลูฟี่ ซึ่งจากคำพูดในครั้งนั้นก็เหมือนกับว่าจะเป็นคำสั่งนะฮะ ให้ลูกๆของหนวดขาวทุกคนช่วยเหลือลูฟี่ เพื่อที่ลูฟี่นั้นจะได้ไปช่วยเหลือเอต่อไป แต่ว่าถ้าเกิดมองอีกหนึ่งแง่มุมนั่นคือ หนวดขาวนั่นคือหนึ่งในคนที่รู้เรื่องราวทุกอย่างมาจากโรเจอร์นะฮะเพราะฉะนั้นหนวดขาวก็น่าจะรับรู้เรื่องราวในอนาคตเช่นเดียวกัน มันก็เลยทำให้น่าคิดนะว่าคำพูดของหนวดขาวเนี่ย มันจะหมายถึงหลังจากที่เขาตายและให้กลุ่มหนวดขาวทุกคนนะฮะคอยสนับสนุนลูฟี่ต่อไปหรือไม่ เพราะว่าในเนื้อเรื่องในภาควาโนะในปัจจุบันมาโก้เนี่ยก็ได้บอกนะว่าอย่ามาดูถูกยุคสมัยใหม่ ซึ่งจากคำพูดของมาโก้ในครั้งนั้นก็ดูเหมือนว่าเขาจะมั่นใจเป็นอย่างมากนะฮะ ว่าพวกโจรสลัดรุ่นใหม่นั้นจะสามารถเอาชนะไคโดได้ ซึ่งเรื่องราวพวกนี้มันก็จะตรงกับคำพูดของโอเด้งพอดีนะฮะ ที่ในอีก 20 ปีข้างหน้าจะมีคนที่สามารถเอาชนะไคโดโผล่มา และก็อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจนั่นคือ เรื่องราวที่ว่าโอเด้งรู้เหตุการณ์ข้างหน้าว่าอีก 20 ปีเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นที่ประเทศวาโนะนั้นเขาจะรู้เรื่องราวแค่นี้หรือไม่ เพราะว่าการไปราฟเทลแล้วก็ไปเจอวันพีซเนี่ยก็จะมีข้อความบอกนะว่า เมื่อไปที่นั่นพวกเขานั้นก็จะได้รับรู้เรื่องราวต่างๆของโลกใบนี้ ซึ่งคำว่าเรื่องราวต่างๆของโลกใบนี้เนี่ยมันจะรวมถึงเรื่องราวในอนาคตด้วยหรือไม่ เพราะว่าจากคำพูดของหนวดขาวที่ว่าถ้าเกิดเป็นคนเจอวันพีชนะฮะในตอนนั้นรัฐบาลโลกนั้นก็ต้องเจอกับสงครามใหญ่ ซึ่งดูแล้วมันก็จะเหมือนกับว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในตอนนี้มันมีคำทำนายและก็เรื่องราวที่บอกไว้อยู่แล้วนะฮะซึ่งมันก็น่าจะอยู่ที่ราฟเทล เพราะว่าในตอนที่โรเจอร์นั้นไปราฟเทลเขานั้นก็ได้บอกนะว่า เขานั้นอยากจะเกิดมาอยู่ในยุคสมัยเดียวกับจอยบอย ซึ่งมันก็น่าจะเป็นยุคสมัยปัจจุบันนะฮะที่จอยบอยนั้นกำลังจะกลับมาอีกครั้ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าดูจากคำพูดของหนวดขาวแล้วก็โอเด้งเนี่ย มันก็อาจจะหมายความว่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันนี้นะฮะ มันก็อาจจะมีเรื่องราวทั้งหมดบอกไว้อยู่ที่ราฟเทลก็เป็นได้ และถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็จะถือว่าเป็นการทำนายอนาคตนะฮะ ที่เรียกว่าไกลแล้วก็อาจจะยาวนานกว่า800 ปี โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้เนี่ยก็จะมีประมาณนี้จะเป็นการมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องหนวดขาวนะฮะแล้วก็คำทำนายที่โอเด้งเคยพูดเอาไว้ โอเคและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอนส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ